ผู้ชายแบบไหนที่เราไม่ควรจะเอาเขามาทำมากที่สุด ก่อนที่จะไปฟังอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดหัวใจให้กับครูแจ๋มก่อนนะคะ ผู้ชายประเภทแรกนะคะ คือผู้ชายที่ไม่ลงทุนกับความสัมพันธ์ค่ะ ประมาณว่าเวลาที่จีบกันเนี่ยเราจะต้องเป็นฝ่ายที่เข้าหาเขาก่อน จะต้องเป็นฝ่ายที่ดูแลเขาก่อนปฏิบัติ ยกตัวอย่างเช่น เวลาไปเดทกันนะคะ เราจะต้องเป็นฝ่ายที่ขับรถไปหาเขาสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง อย่างน้อยที่สุดนะคะ ถ้าเขาไม่ไปหาเราเนี่ย อย่างน้อยที่สุดนะ คนละครึ่งทางก็ยังดี กรณีที่กินไปแล้วใครจ่ายนะคะ อันนี้สาวๆหลายคนถามมาเยอะมากว่าแม่ขา แล้วเวลากินเนี่ยใครที่ควรจะเป็นคนจ่ายนะคะครูจะบอกงี้ว่าใครจ่ายก็ได้ค่ะ จะให้เขาจ่ายก็ได้ เราจ่ายก็ได้ หรือว่าคนละครึ่งก็ได้นะคะ แต่ที่สำคัญสิ่งที่ต้องทำใจนะคะ ถ้าเราอ่ะเป็นฝ่ายที่จ่ายก่อนนะ เป็นฝ่ายที่จ่ายเสมอ ก็ต้องยอมรับนะว่าหนูก็จะต้องเป็นฝ่ายจ่ายตลอดทั้งชีวิตนะคะ แล้วก็คุณพระตกใจแรงนะคะ ตัวก็เสีย ตังก็เสียละค่ะลูกแล้วสาวๆหลายคนนะคะ บอกว่าแม่ขาหนูเป็นผู้หญิงเลิศค่ะ หนูเป็นผู้หญิงที่ยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง หนูเป็นผู้หญิงที่หาเลี้ยงผู้ชายได้ อันนั้นไม่เลิศค่ะ อันนั้นไม่เรียกเลิศค่ะ ถ้าหล่อนเลิศจริงนะคะ ถ้าลูกสาวของแม่เลิศจริงเนี่ย ลูกสาวไปทำให้เขาอะจ่ายให้หนูให้ได้สิคะลูก